จัดขบวนแล้วออกเดินทางกันต่อนะครับ
สวัสดีครับ ยกไปเลยครับ ไปกันต่อ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ไปนิดนึง โอเคพอ
สวัสดีครับพ่อครับฝากได้ด้วยครับ11 พฤษภาคมบัตรสีเหลืองทองฝากเบอร์4ได้ด้วยครับบัตรสีเขียวฝากสทเขต2เบอร์13หัว18ครับ โอเคครับโอเค โอ้ครับ ลุ้น
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับยกจากภาคประชาชนให้ถล่มทลายส่งเบญจมาภรณ์ศรีระบุตรผู้สมัครนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4
เบอร์ 4
เบอร์ 4เป็นนายกเทศมนตรีครับ
สวัสดีพี่น้องชุมชนคุ้มหนองคูนะครับพี่น้องชุมชนคุ้มหนองคูมากินเตี๋ยวนะครับสวัสดีร้านมากินเตี๋ยวนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับบ้านปันทะวังกรนะครับสวัสดีพี่น้องชุมชนคุ้มหนองคูทุกท่านชุมชนคุ้มหนองคูทุกคนนะครับ สวัสดีร้านก๋วยเตี๋ยวนายเอร้านก๋วยเตี๋ยวนายเอนะครับเสียงจากพรรคประชาชนเสียงจากพรรคประชาชนครับวันนี้ทีมงานของเบญจมาภรณ์ศรีระบุตรเบอร์ 4ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นครับจากพรรคประชาชนมายกมือขอมายกมือไหวครับมาบอกถึงความมุ่งมั่นถึงความตั้งใจมายืนหยัดยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องชาวคุ้มหนองคูทุกท่านครับว่าพวกเรามีความพร้อมครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีออฟเบญจมาภรณ์ศรีระบุตรไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครสทของพวกเราครับวันที่ 11 พฤษภาครับเข้าคูหากาออฟเบญจมาภรณ์เบอร์ 4 นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชุมชนคุ้มหนองคูทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพรรคประชาชนมายืนหยัดยืนยันถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและมาแสดงความพร้อมว่าพวกเราพร้อมจะไปทำงานเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องครับ 11 พฤษภาคมนี้เข้าคูหาเลือกนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 สวัสดีนะครับขอบพระคุณมากครับคุณพ่อครับเบอร์ 4 เบอร์ 4 แล้วเปลี่ยนนครขอนแก่นไปด้วยกันกับพรรคประชาชน พี่น้องครับเหลืออีก 5 วันครับ 11 พฤษภาคมนี้เชิญชวนพี่น้องทุกท่านร่วมกันเปลี่ยนนครขอนแก่นร่วมกันกาพรรคประชาชนให้ถล่มทลายส่งเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 ให้เป็นนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นของประชาชนเอาทั้ง 20 นโยบายที่ดีที่สุดเท่าที่เทศบาลนครขอนแก่นจะเคยมีมาให้ไปให้เป็นรูปธรรมให้จับต้องได้ให้ได้เปลี่ยนแปลงนครขอนแก่นเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้ดีกว่านี้ 20 พฤษภาคม 11 พฤษภาคมนี้ขอไปครับ 11 พฤษภาคมนี้เข้าคูหากานายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 ครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ11 พฤษภานะครับเบอร์ 4 ครับและสทยกทีมครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนนครขอนแก่นครับขบวนแห่หาเสียงนำโดยคุณเบญจมาภรณ์ครับผู้สมัครนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 และขบวนแห่สททั้ง 24 คนครับวันนี้มาแสดงความพร้อมของทีมงานของทีมผู้สมัครพวกเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนครขอนแก่นพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ
ใช่ครับ
ขอโอกาสครับให้เลือกนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เด้อพี่น้อง
สวัสดีนะครับร้านเลยนะครับ พวกเราพรรคประชาชนนะครับมาสวัสดีมาบอกความมุ่งมั่นไอ้ครับ11 พฤษภาเข้าคูหากาบัตรของนายกสทเขต1สทเขต1นะครับบัตรสีเขียวกาเบอร์1เบอร์2เบอร์3
4 5 และ 7 ยกทีมครับพี่น้องครับพี่น้องครับย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งครับ 11 พฤษภาคมนี้เชิญชวนมาร่วมกันเปลี่ยนนครขอนแก่นเปลี่ยนนครขอนแก่นต้องทำให้ถึงแก่นต้องเลือกนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 และสทเขต 1ครับเขต 1 เบอร์ 1 2 3 4 5 และ
4 5 และ 7ยกทีมสวัสดีก๋วยเตี๋ยวกิ่งเพชรนะครับ
7 ยกทีมครับ
ฝากเบอร์4นะครับคุณอ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรด้วยนะครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่บริเวณนะครับถนนหลังเมืองถนนหลังเมืองที่อยู่ในอาชีวะนะครับทุกท่านครับเสียงนี้เสียงจากพรรคประชาชนครับเสียงนี้เสียงของสสทนายป๊อกวีระนันท์หวดศรีครับผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต1ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของอ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะครับวันนี้มาบอกความมุ่งมั่นมาบอกความตั้งใจมาบอกเจตจำนงของพวกเราในการส่งมอบ
หลังอยากดังด้วยนะครับ
20 นโยบายขยายคุณภาพชีวิต 20 นโยบายขยายโอกาสของเมืองครับพี่น้องครับ 11 พฤษภาเข้าคูหากานายกเบอร์
4 4 4
สทเขต1กาเบอร์
1 2
1 2 3 4 5 และ 7 ยกทีม
4 5 7 ยก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนครับขบวนแห่หาเสียงขบวนนี้นะครับคือขบวนแห่จากพรรคประชาชนครับนำโดยผู้สมัครนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4คุณเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรพร้อมด้วยทีมสททั้ง 24 คนและทีมงานบริหารทีมงานที่จะพัฒนาเทศบาลนครขอนแก่นเพื่อประชาชน 11 พฤษภาคมนี้ฝากอีกทีครับฝากนายกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4และสทนะครับไม่ว่าพี่น้องจะอยู่เขตไหนครับกา 6 เบอร์ยกทีมไปเลยครับ
เอาไปแล้วบอก ไปเลยไปเลย แถวหลังมันขาด แถวหลังมันขาด
สวัสดีครับ 11 พฤษภาคมนี้ครับพี่น้องครับมาย้ำมาเตือนมาขอโอกาสให้กับทีมงานพรรคประชาชนมาขอความไว้วางใจให้กับั
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ
คุณเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรและทีมงานสทจากพรรคประชาชนครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องบนถนนประชาสโมสรพี่น้องบนถนนประชาสโมสรครับเสียงนี้จากพรรคประชาชนจากผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์ 4 อ๊อฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรครับและผมสสทนายป๊อกครับวีระนันท์หวดศรีสสขอนแก่นเขต1คนที่ท่านรักคนที่ท่านเลือกคนที่ท่านให้ความไว้วางใจนะครับให้เป็นผู้แทนราษฎรให้เป็นสสครับสวัสดีครัวออเรนจ์นะครับครัวส้มนะครับครัวออเรนจ์ครับ 11 พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์ 4นะครับเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรครับ
พี่น้องครับร่วมกันเปลี่ยนแปลงนครขอนแก่นร่วมกันสร้างโอกาสที่ดีกว่านี้ให้กับลูกหลานร่วมกันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ด้วยการเปลี่ยนคนเปลี่ยนทีมแบบยกแผงครับ 11 พฤษภาคมนี้เลือกนายกต้องเลือกเบอร์ 4 เลือกไปแล้วจะได้งานดีครับพี่น้องครับ 11 พฤษภาคมนี้บัตรใบสี
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ